สวัสดีครับครูชื่อ ตรีภพเหมวิไลนะครับ หรือครูบอย สอนวิชาสุขศึกษานะครับ ในช่วงชั้นที่1ครับป .1 ป .2 ป .3 วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันเรื่องอวัยวะภายนอก อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1ตำแหน่งของอวัยวะภายนอก มาตรฐานการเรียนรู้ คือเข้าใจธรรมชาติของการเจริญเติบโต และพัฒนาการของมนุษย์ ตัวชี้วัด อธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอก และอธิบายวิธีดูแลรักษาอวัยวะภายนอก จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับก็เพื่อให้นักเรียน อธิบายเกี่ยวกับลักษณะและตำแหน่งของอวัยวะภายนอกได้ เดี๋ยวนี้ครูจะมีกรอนนะครับ เกี่ยวกับ ร่างกายอวัยวะภายนอกนะครับดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ครูจะอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนก็ ดูไปด้วยพร้อมกันนะครับ เรื่องสองตาสองหู ตาสองตาไว้ดู หูสองหูไว้ฟัง สองขายืนแล้วนั่ง สองหูฟังสองตาดู มือสองมือของเรา เท้าของเราไว้เดิน ปากร้องเพลงเพลินๆสองเท้าเดินสองตาดู จากที่คุณครูได้อ่านให้นักเรียนฟังแล้วนะครับ นักเรียน คิดว่าในกรนี้มีอวัยวะใดบ้างครับที่ครูพูดไปนะครับ ช่วยกันคิดเลยนะครับ แล้วก็อวัยวะดังกล่าว เป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณส่วนใดของร่างกายบ้างครับ ทีนี้นะครับครูก็จะมีรูป ของอวัยวะภายนอกนะครับ ให้นักเรียนดูอีกรอบหนึ่ง นี่เห็นไหมครับ คอและผม ต่อด้วยตานะครับ ก็จะมาหู ต่อไปก็จมูก อันนี้ก็เป็นปากนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ ผิวหนังนะครับเห็นไหม ผิวหนังนี่ถือว่าเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับของร่างกาย ต่อไปมือและเล็บ สุดท้ายก็เท้าและนิ้วเท้าครับ ทีนี้นะครับ ผมก็อยากให้นักเรียนเนี่ยสังเกตตัวเอง พ่อแม่ของนักเรียนและก็คนในครอบครัวของนักเรียนนะครับ ว่าจากที่ เรามองอวัยวะ ที่เรียกว่าอวัยวะภายนอกเนี่ย นักเรียนเนี่ยเห็นตามที่ครู สอนไปหรือเปล่าเห็นไหมนักเรียนมองเห็นอวัยวะใดบ้าง แล้วก็อวัยวะเหล่านี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง อวัยวะเหล่านี้ที่ครูอธิบายไปนะครับ สามารถจับต้องได้หรือไม่ และอวัยวะเหล่านี้ครับอยู่ภายนอกร่างกายจริงไหม
พร้อมกันหรือยังครับเดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันนะครับ
สำหรับร่างกายของเราจะประกอบไปด้วยอวัยวะภายนอกและอวัยวะภายใน ซึ่งอวัยวะภายนอกก็จะมีส่วนประกอบย่อยต่างๆ มาประกอบกันเป็นร่างกายของเรานะคะ เรามาดูกันว่าอวัยวะภายนอกต่างๆ มีอะไรกันบ้าง อวัยวะภายนอกของเราก็ได้แก่ คิ้ว ตา หู หน้าอก ท้อง ขา เท้า มือ แขน ศอก ปาก จมูก และผมค่ะ นอกจากนี้ อวัยวะภายนอกในส่วนต่างๆ ก็จะมีส่วนประกอบย่อยลงมาอีกนะคะ อย่างเช่นในดวงตาของเราก็จะมีส่วนประกอบย่อยๆ อย่างเช่นขนคิ้ว ขนตา ตาขาว หนังตาล่าง ตาดำ หนังตาบน หรือแม้กระทั่งในปากของเราก็จะมีส่วนประกอบย่อยอย่างเช่น ลิ้น ฟัน และเหงือกค่ะ และหน้าที่ของอวัยวะภายนอกในแต่ละส่วนก็ทำหน้าที่แตกต่างกัน อย่างเช่น ดวงตาใช้ในการมองเห็น หูใช้ในการฟัง จมูกใช้ในการดมกลิ่น มือใช้ในการหยิบจับ และปากใช้ในการพูดหรือกินอาหารนะคะ เด็กๆก็จะคุ้นเคยกับการใช้งานของอวัยวะภายนอกต่างๆเหล่านี้ นอกจากนี้อวัยวะภายนอกทุกส่วนจะทำงานสัมพันธ์กัน อย่างเช่นเราใช้ตามองดูทาง ใช้แขนช่วยทรงตัว ใช้ขาและเท้าช่วยก้าวเดิน จะช่วยให้เราเดินทางตรงได้โดยไม่หกล้มนะคะ นอกจากนี้ไม่ใช่แค่มนุษย์เท่านั้นนะคะ ที่มีอวัยวะภายนอก สิ่งมีชีวิตอย่างอื่น หรือสัตว์ก็มีอวัยวะภายนอกเช่นเดียวกันค่ะ เมื่ออวัยวะภายนอกจำเป็นต่อร่างกาย เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ
หลังจากดูไปแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
ทีนี้นะครับครูก็จะมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ให้ดูไปทั้งหมดนะครับ ก็คือ อวัยวะภายนอกร่างกายจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับนักเรียนมองปุ๊บก็เห็นเลยนะครับว่าคนในครอบครัว มีอวัยวะภายนอกอะไรบ้างที่ให้ดูนะครับ และอวัยวะภายนอกเนี่ยจะสามารถสัมผัสได้ ซึ่ง อวัยวะ จะมีตำแหน่งและลักษณะหน้าที่แตกต่างกัน อวัยวะเหล่านี้นะครับ ก็จะช่วยให้เรารับรู้สิ่งต่างๆ รอบตัวครับ ตอนนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ ดูเห็นไหมครับว่ามีคนที่ไม่สวมหน้ากากอันนี้มีโอกาสติดโควิดได้ถึง 70% เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนปกติที่สวมหน้ากาก เขาก็จะระวังตัวเองหมั่นล้างมือบ่อยๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ